ฝึกแบบนี้ได้ดีแน่นอนค่ะ วันนี้ถ้าเราอยากดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ Input เท่ากับ Output นะคะ เรารับอะไรมาเราจะได้แบบนั้น ถ้าวันนี้เราอยากดึงดูดสิ่งดีๆ ให้เราใส่ข้อมูลดีๆ เข้ามาในหัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคะ พัฒนาตัวเองพูดดีๆ เกี่ยวกับตัวเราเองค่ะ เกี่ยวกับผู้อื่นด้วยนะคะ เรื่องราวทั้งหมด พูดทั้งหมด คิดทั้งหมด ถ้ามันเป็นเรื่องดีทั้งหมด มันจะออกมาแบบพลังดีๆ ให้กับตัวเรา สังเกตตัวเราค่ะ ถ้าเรารับเรื่องราวดีๆ ตลอดทั้งวัน สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับเราทันที และถ้าเราทำแบบนี้ตลอดต่อเนื่อง เกิน 21 วัน สมองเราจะจดจำ